สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมแจกแม่ครัวนะครับปี 2510 นะครับผมจะเป็นบล็อกนิยมอีกหนึ่งบล็อกนะครับก็คือเป็นบล็อกวงเล็บขีดนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นอัลปาก้าล้วนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยนำบล็อกก่อนบาจุดมาให้ชมแล้วนะครับในแจกแม่ครัวปี 10 ในปี 10 นะครับรุ่นแจกแม่ครัวเนี่ยเขาก็จะมี 4 บล็อกก็คือวงเล็บขีด ก่อนบาจุดนะครับผมแล้วก็จะมีปั๊มซ้ำนะครับแล้วก็หน้าผาก 3 เส้นนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นบล็อกนิยมต้นๆก็คือบล็อกวงเล็บขีดนะครับก็คือตรงวงเล็บตรงนี้ครับของคำว่าแดงนะครับจะมีขีดออกมานะครับผมเป็นเส้นบางๆคมๆนะครับ นี่เห็นไหมครับบล็อกวงเล็บขีดนะครับผม แล้วก็เหรียญนี้เนี่ยจะเป็นอัลปาก้าล้วนนะครับทุกปีทุกรุ่นของแจกแม่ครัวนะครับ เนื้อที่มีราคาสูงสุดก็คือจะเป็นอัลปาก้าล้วนนะครับการจัดสร้างเนี่ยจะมีอัลปาก้าล้วนทองแดงรมดำแล้วก็เป็นชุบนิกเกิลนะครับราคาเนี่ยก็จะไล่ลงมาเป็นขั้นบันไดนะครับผมนี่ครับเพราะว่าแจกแม่ในรุ่นแจกแม่ครัวนะครับถ้าเป็นอัลปาก้าล้วนนะครับเขาจะมีความคมชัดเห็นไหมครับนี่ คมชัดเป็นพิเศษนะครับถ้าเป็นรมดำก็จะราคารองลงมาแล้วก็ชุบนิกเกิลเนี่ยก็จะราคารองลงมาสุดนะครับผมนี่ครับ อัลปาก้าล้วนเนี่ยเขาก็จะออกแบบนี้เงาเงาแล้วก็เป็นออกครีมครีมนมนมแบบนี้นะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นบล็อกวงเล็บขีดนะครับผมปี 10 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมเหรียญแจกแม่ครัวเนี่ยก็จะมีลักษณะทรงกลมไข่นะครับขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผมนี่ครับ จดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับเหรียญจะต้องไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับ อันดับแรกนะครับส่องดูเข้าที่ใบหน้าของท่านนะครับผมใบหน้าลึกคมชัดนะครับผมมีเม็ดตากลมนูนทั้งสองข้างนะครับสังเกตตรง เบ้าตานะครับผมเบ้าตาขวาเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นเป็นสามเหลี่ยมเหมือนทรงพีระมิดนะครับผมเห็นไหมครับส่วนทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยครับก็จะโค้งมนมาแบบนี้นะครับ นี่โค้งมนนะครับตรงเบ้าตาเห็นไหมครับฝั่งนี้เขาจะขึ้นเป็นสามเหลี่ยมคล้ายพีระมิดนะครับ นี่ครับ ร่องแก้มลึกๆนะครับผมรอยย่นบริเวณริมฝีปากเห็นไหมครับคมชัดเจนนะครับเนื้ออัลปาก้าเนี่ยเขาจะได้ความคม นะครับแล้วก็ ตรงเหนือศีรษะเนี่ยบริเวณหน้าผากนะครับก็จะเป็นริ้วๆเส้นๆนะครับผมนะครับคล้ายกับเส้นเสี้ยนนะครับแรงกระแทกปั๊มนะครับผม เส้นคอ2เส้นคมชัดเจนนะครับตั้งเป็นสันนะครับริ้วจีวร นะครับกระดูกไหปลาร้านูนเด่นคมชัดนะครับผม แล้วก็ตัวองค์ของหลวงพ่อเนี่ยก็จะมีมิติเห็นไหมครับ นูนออกมาจากพื้นเหรียญนะครับเราตะแคงดูแบบนี้เห็นไหมครับ ตัวของหลวงพ่อก็จะยกขึ้นมาจากพื้นเหรียญนะครับผม บ่าหรือว่าไหล่ตั้งฉาก นี่ครับ มีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกนะครับผม แล้วก็บริเวณด้านขอบขอบเหรียญเนี่ยเขาก็จะมีจุดไข่ปลานะครับ ก็จะกลม มนเรียงกันแบบนี้สวยงามนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ที่มาของบล็อกวงเล็บขีดนะครับ ก็คือตรงคำว่าแดงนะครับ วงเล็บตรงแดง นะครับ ตรงวงเล็บด้านบนนะครับ จะมีปลายขีดออกมานะครับ เรียวแหลมแบบนี้นะครับ เหมือนปลายเข็มนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ พระครูญาณวิลาสแดงนะครับผม นี่ ดูเส้นกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มนะครับ พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผม นี่ครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าล้วนนะครับ ก็จะหายากสุดแล้วก็จะมีราคาสูงสุดนะครับผม ให้ดูใบหน้าของท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันคูแล้วก็จะเป็นอักขระครอบเหมือนเดิมนะครับผมเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับ ปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับผมมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ แล้วก็จะมีบ่าหรือว่าบั้งใต้หูเหรียญที่เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเห็นไหมครับ บ่าหรือว่าบั้งใต้หูเหรียญนะครับ สับลึกเข้าไปนะครับผมนะครับตะแคงดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ รูเจาะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดนี่ครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามีให้เห็นเล็กน้อยนะครับ พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผมตัวอักขระต่างๆคมชัดนะครับ นี่ครับ นี่พื้นผิวเหรียญก็จะแน่นตึงไปแบบนี้นะครับผม ตรงขอบๆก็จะมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดให้เห็นเป็นระยะนะครับ แล้วก็ตัวอักขระที่เหมือนเลข7ตรงนี้นะครับ จะมีเขาออกมานะครับผมแหลมๆนะครับผมเป็นปลายหนามนะครับนี่ เห็นไหมครับ ตัวอักขระต่างๆ เส้นรอบวงที่อยู่ด้านใน2เส้นมีความลึกคมชัดนะครับผม นี่พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตัวอัลปาก้าล้วนเนี่ยเขาก็จะออกเงาๆแล้วก็จะออกเป็นเหมือนสีเนี่ยครับนวลๆสักหน่อยนะครับผมถ้าชุบนิกเกิลเนี่ยเขาจะสะท้อนแสงนะครับ นี่ตัวยันคูด้านในนะครับผมคมชัดนะครับ เส้นกระแสเหรียญสาดกระจายเป็นน้ำพุออกไปนะครับผม แล้วก็ขอบตัดนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นการตัดหยาบๆนะครับผมแล้วก็ฉีกนะครับ ตัวฟันตัดเนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นเป็นขีดแบบนี้นะครับ มีเว้นระยะห่างนะครับผมเนี่ยเวลาดูขอบตัดเราดูให้เป็น2 layer นะครับ ตัดลงมาก่อนแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ครับ ตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่ครับ ตัวฟันตัดนูนต่ำนูนสูงทีแล้วก็ห่างสลับกันนะครับผม ตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผม แจกแม่ครัวนะครับ ปี 2510 นะครับบล็อกวงเล็บขีดนะครับ เนื้ออัลปาก้าล้วนนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ